สนับสนุนโดยดอนเมืองโทเวขับขี่ปลอดภัยเคารพวินัยจราจร ยางรถยนต์ดีสโตนทะยานมาแล้วทั่วโลก
ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้กองบัญชาการตำรวจนครบาลได้เริ่มใช้ ห้า มาตรการที่เชื่อว่าจะช่วยกันแก้ปัญหาจราจรติดขัดในกรุงเทพ และได้ขีดเส้นใต้ให้ตัวเองว่าภายใน สาม เดือนก็น่าจะเห็นผล
ใช่ครับคุณเทพชัยครับเพราะมาตรการนี้นะครับทางนครบาลเขาบอกว่าจะต้องสามารถแก้ปัญหารถติดในกรุงเทพแก้ปัญหาวินัยของคนขับในกรุงเทพให้ได้ครับแต่จะทำได้จริงแค่ไหนถ้าเกิดว่าปัญหาการจราจรทั้งหมดมันเกิดมาจากคนที่ขับรถบนท้องถนนเองครับ
รถติดคือไม่น่าเชื่อแบบอยู่สุขุมวิทสองชั่วโมงแล้วคืออีกสิบห้านาทีต้องขึ้นเวทีแล้ว เลยขึ้น บี ที เอส ไปอย่างนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบบางทีมันก็มีปัญหาเรื่องเวลาที่เราจะต้องไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยคือเรากะเวลาไม่ถูกบางทีเราเผื่อเวลาชั่วโมงนึงแล้ว แต่ปรากฏว่าใช้เวลาสามชั่วโมงอะไรอย่างงี้ก็เคยมีมันก็เลยแบบมันก็มีปัญหาเรื่องเวลาที่จะต้องไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย
การใช้รถใช้ถนนอย่างไม่มีวินัยเป็นปัญหาแรกๆที่ทำให้การจราจรติดขัดโดยเฉพาะในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนยิ่งไปกว่านั้นรถสาธารณะจอดกีดขวางทางจราจรก็ยังช่วยซ้ำเติมปัญหาให้ยิ่งแย่ลงไปอีก
บางทีก็จอดรถไม่ดูอย่างเงี้ยที่เขาไม่ควรให้จอดก็จอดกันมันก็ยิ่งทำให้ถนนยิ่งเล็กลงจากที่ว่ารถเยอะถนนไม่ได้จะใหญ่แล้วถนนยิ่งแคบไปอีกเงี้ยมันก็ทำให้แบบจราจรมันไม่โฟล์อย่างเงี้ยค่ะ
แต่บางทีก็อยากให้คุณตำรวจช่วยดูให้หน่อยว่าหรือว่าบางทีมี ริมทางคนจอดรถมันก็เสียไปแล้วหนึ่งเลนอย่างเงี้ยค่ะ
บริเวณที่มักเกิดวิกฤตจราจรมากที่สุดคือรัชดาภิเษกลาดพร้าวรามคำแหงสวรรคโลกเพชรบุรีอโศกมนตรีพระรามสี่สุขุมวิทแยกพระโขนงแยกมไหสวรรค์ แยกพระโขนงเป็นจุดหนึ่งที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลเร่งแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดอย่างเร่งด่วนหลังจากที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีตำหนิถึงปัญหาการจราจรติดขัดหลายพื้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลจึงมีมาตรการกวดขันวินัยจราจรเพิ่มโทษปรับ หนึ่งพัน บาทแก่ผู้ที่จอดรถกีดขวางทางจราจรค่ะ โดยสภาพพื้นที่ที่อยู่ใกล้ตลาด ชุมชน และโรงเรียน รวมทั้งมีซอยเข้าออกได้หลายเส้นทาง ทำให้แยกพระโขนงมีปัญหารถติดอยู่ตลอด แม้จะมีการเปิดช่องทางพิเศษในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนแล้วก็ตาม แต่ก็ไม่ได้ทำให้ปัญหาหมดไป
แต่ที่มีปัญหาสำคัญคือรถสาธารณะ รถเมล์รถสองแถวรถแท็กซี่รถตู้ ท่านไม่จอดในป้ายห้ามไม่ป้ายจอดรถชิดขอบทางไงรถมันก็ติดแต่อย่างเนี้ยพี่น้องตำรวจผมเข้าใจไหม ต้องรีบไปดำเนินการแก้ไขนะไม่ให้มันมีอะไรที่กีดขวางช่องทางจราจร รถเสียรถชนต้องทำอย่างไรคอขวดจะทำอย่างไร จะบายรถยังไงความสัมพันธ์อันแรกที่ผมบอกว่าที่ไม่ควรจะติดมันต้องไม่ติดต้องช่วยกันพี่น้องประชาชนต้องให้ความร่วมมือรถสาธารณะต้องให้ความร่วมมือทุกคน
กองบัญชาการตำรวจนครบาลวางห้ามาตรการในการแก้ไขปัญหาจราจรในกรุงเทพมหานครภายในสามเดือน ทั้งการบังคับใช้กฎหมาย จัดระบบการหยุดรับส่งของรถสาธารณะ ไม่ให้มีการจอดซ้อนคันบริเวณป้ายรถประจำทาง และจัดการจราจรในเส้นทางเข้าออกในถนน สิบเอ็ด สาย จัดการจราจรบริเวณทางขึ้นลงทางด่วน และให้นายตำรวจระดับผู้กำกับการลงพื้นที่ทุกวัน
แล้วก็ได้สั่งการให้ผู้กำกับเนี่ยออกมาดูด้วยตนเอง แล้วต้องแจ้งวสี่วสิบด้วย นะว่าท่านออกมาวันนี้ชั่วโมงเร่งด่วนถ้ารถไม่ติดผมไม่ว่าหรอกที่สำคัญที่สุดการปล่อยรถระบายรถสี่มุมเมือง ที่น้องตำรวจต้องสัมพันธ์กัน ตรงไหนมากปริมาณตรงนี้มากปริมาณตรงนี้น้อยอ่ะปล่อยตรงมากหน่อยความร่วมไม้ร่วมมือดูความจำเป็นดูความเหมาะสม นะถ้าขอความร่วมมือดีๆไม่ได้ก็ต้อง ใช้มาตรการทางกฎหมาย แล้วก็ต้องปรับในอัตราที่สูงด้วยไม่นั้นไม่ขัดลาบอะ
มาตรการทั้งห้าข้อเริ่มวันที่หนึ่งธันวาคมเป็นวันแรก แต่ก็พบว่าหลายจุดก็ยังมีปัญหาจราจรเช่นเดิม
ช่วงนี้นะครับใครขับรถในกรุงเทพคงต้องเห็นด่านกันเยอะหน่อยครับก็หวังว่าสามเดือนนี้เอาจริงเอาจังหมดแล้วไม่ต้องมีการต่อเวลานะครับ
ครับ ครับก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราได้ยินคำมั่นสัญญาจากผู้ที่เกี่ยวข้องที่จะแก้ปัญหาจราจรในกรุงเทพนะครับ จากนี้ไปก็คงต้องดูต่อไปนะครับทั้งหมดนี้คือชั่วโมงที่ ยี่สิบหก นะครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ